สวัสดีตอนเช้านะคะ พี่น้องมีใครบ้านใครฝนตกทั้งคืนบ้างพี่น้อง ตกทั้งคืนนะคะ พี่น้องแต่ร้อนอ่ะ เออ ไม่เข้าใจเลยตอนนี้นะตอนนี้ว่าทำไม ฝนตกอะพี่น้อง แต่ร้อนมากมายเลยร้อนเหมือนกับฝนไม่ตกแบบนั้นแหละ เออ นะ มีใครฝนตกบ้างอะบ้านใครฝนตกบ้างนะคะ ฝนตกแล้วร้อนนะพี่น้อง ฝนตกแล้วไม่ใช่เย็นนะวันเนี้ยเมื่อคืนเนี้ย ฝนตกแล้วร้อนนะจ้าพี่น้องมีบ้านใครบ้างเนาะ บ้านใครบ้างคะตอบด้วยเนอะ เออ ฝนตกแล้วก็ยังร้อนอีกอะพี่น้องไม่เข้าใจเหมือนกันอะ ดื่มกาแฟนะคะ พี่น้อง <laughs> ดื่มกาแฟแล้วมาชมนี่พี่น้อง นี่น้องกำลังจะเริ่มมีสีชมพูด้วยนะเนี่ย โอเคกันนะคะ พี่น้องเนาะ มันมันเราไม่เข้าใจตอนนี้สภาพอากาศนะพี่น้องนะว่า ทำไมฝนตกแล้วก็โอ้โหสุดร้อนเลยอ่ะเหมือนกับฝนไม่ตกแบบนั้นแหละพี่น้อง โอเคกันนะคะเท่านี้กันนะคะ สวัสดีนะคะ